สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันหลายวันนะคะ อาทิตย์หนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ก็มาต่อ Day 4 กันเลยนะคะสำหรับของขวัญซีรีส์ปีใหม่นะคะ โอ้โห ก็แนะนำอย่างเป็นทางการนะคะ ก็เอลิซานะคะอลิสาคุตสินนี่คือชื่อเต็มเลยนะคะ ส่วนคนเก่าก็เรียกปกตินะคะ ก็พี่จี้นะคะ ที่บ้านชื่อน้องก้อยนะคะ ก็เอาที่สบายจิตสบายใจ แต่ปัจจุบันนี้คือเอลิซานะคะแม่ เดี๋ยวนี้มาเป็นสาวออสซี่นะคะ ก็อัปเดตกันนิดนึงนะคะ ไม่ได้สตรอเบอรี่นะคะ นี่คือเรื่องจริงนะคะ ก็เอาตามถนัดเพราะปัจจุบันนี้ก็ชินกับชื่อนี้แล้วนะคะ ก็เอลิซาหรืออีลิซานะคะ จริงๆแล้วชื่ออีลิซานะคะ คุณขาคุณไม่ต้องเกรงใจก็ได้นะคะ คุณก็เรียกอีมาก็ได้ค่ะ อีฉันก็รักเป็นพิเศษเลยค่ะ ชื่อนี้นะคะ นามสกุลนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวจะยืดยาวนะคะ วันนี้จะมาในรูปแบบแบบ เป็นธรรมชาติเป็นกันเองหน่อยนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ หลายคลิปที่พูดไปก็อาจจะเป็นเนื้อหาธรรมที่เข้มข้นและหลายคนก็รู้สึกเกรงนะคะ ก็เลยออกมาเป็นแบบพี่เป็นน้องกันเป็นเพื่อนๆกันก็แล้วกันเนาะก็เอาแบบมีสีสันให้เข้ายุคเข้าสมัยนิดนึงนะคะ โอ้โห ช่วงนี้ดิฉันก็ สวามีเลี้ยงดีเป็นพิเศษน้ำหนักก็ขึ้นนะคะ แล้วก็ พูดกันแบบเป็นกันเองหน่อยเนาะก็ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ อาจจะติดสุขด้วยซ้ำนะคะ นี่ก็เป็นการออกมาแชร์กันนะคะ Day 4นี่แหละก็เลยจะมาให้เนื้อหาช่วงนี้ มีเรื่องราวเข้ามาเยอะแยะเลยค่ะ ก็นึกไม่ออกนะคะ เอาที่ เอาปัจจุบันก็แล้วกันเนาะเพราะวันวันเนี้ยมีเรื่องราวเข้ามาเยอะมากทีเดียวนะคะ ก็ไม่รู้จะจับต้นชนปลายอะไร นะ ก็เอาที่สบายสบายก็แล้วกัน เนื้อหา Day 4นะคะ จริงๆแล้วไม่ได้ปะติดปะต่อกันเลยค่ะ <laughs> บอกตรงๆนะคะ ก็ up to me นะคะ ก็ขออภัยจริงๆ นี่ก็ต้องเป็นนิสัยและสันดานที่ต้องปรับปรุงนะคะ นี่คือ คนออสซี่หรือคนออสเตรเลียส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีนิสัยเหมือนกันก็คือค่อนข้างรักอิสระ แต่การรักอิสระเนี่ยมีทั้งข้อดีข้อเสียอะไรก็แล้วแต่นะคะในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นการติดสุข ติดทุกข์ติดอะไรเกินไปก็ไม่ดีแม้กระทั่งการ อิสระจนเกินไป ถ้าเราอิสระจนเกินพอดีเนี่ยนิสัยที่เราจะเสียก็คือส่วนตัวดิฉันเลยนะคะ ฉันมีนิสัยที่รักอิสระมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ อิสระจนไม่มีวินัยนะคะ นี่คือนิสัยของคนที่รักอิสระต้องปรับปรุงนะคะ เรื่องวินัยนะคะ แต่ไม่เคร่งเครียดจนเกินไป ส่วนใหญ่คนรักอิสระเนี่ย เมื่อก่อนสุดโต่งนะคะ นี่ก็เอามาแชร์กันแบบเพื่อนๆนะคะ เมื่อก่อนก็จะสุดโต่งมากทำอะไรก็จะซีเรียสมาก แล้วก็จะเป๊ะปังมาก ข้อดีนะคะ ข้อดีของโลกียสุขนะคะ ปกติเมื่อก่อนดิฉันเป็นคนที่ เยอะมาก เยอะตรงนี้หมายถึงว่าเป็นคนที่จริงจังกับทุกอย่างอะค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จเร็ว แล้วก็นิสัยตรงนั้นน่ะเหมือนพวก perfectionist อะค่ะ คือทำอะไรก็จะเกินร้อยนะคะ ดีไหมดี ถ้าเป็นทางโลกเขาจะชอบนะคะ เป็นไอดอลให้กับเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะคะ ที่ได้รับการยกย่องนะคะ แล้วก็เป็นไอดอลให้กับหลายๆคน คือช่วงชีวิตดิฉันผ่านมาหมดแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้อายุ 41 แล้วจะนะคะ 41 ย่าง 42 แล้วนะคะ ก็ผ่านชีวิตมาช่วง 20-30 เนี่ยแน่นอนค่ะ น้องๆหลายคนก็จะฝักใฝ่นะคะ ฝักใฝ่เรื่องความสุขความสำเร็จอะไรเงี้ย จะไฟแรงเป็นพิเศษนะคะ ไฟคลุกรุ่นทีเดียวนะคะ ปัจจุบันดิฉันก็มาเรียนรู้กับเด็กยุคใหม่นี่แหละค่ะ แต่ประสบการณ์นะคะ วันนี้จะมาแชร์ในรูปแบบข้อดีข้อเสียนะคะสำหรับนักอิสระก็แล้วแต่ หรือคนที่จริงจังเกินไปก็แล้วแต่ หรือพวก perfectionist ก็แล้วแต่นะคะ วันนี้จะเป็นเนื้อหาของการใช้ชีวิตแบบพอดีหน่อยนะคะ ในฐานะที่ผ่านประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตคู่ชีวิตธุรกิจนะคะ ชีวิตที่ เหนื่อยหนักมาซะเหลือเกิน แล้วก็ mindset ผิดๆนะคะ จนมาตกตะกอนนะคะ ตกตะกอนแล้วตกผลึกการใช้ชีวิตแบบ สละสลวย สละสลวยนี่หมายถึงว่าไม่ตึงไป ไม่หย่อนไป ไม่สุดโต่งด้านใดด้านหนึ่งจนเกินไป แล้วก็ ไม่เกิดทุกข์ นะคะ จะ ไม่เกิดทุกข์หมายถึงว่าอะไร หมายถึงว่าเราก็อยู่กับสมมุติอะค่ะ แต่เราเข้าใจว่าทุกบทบาทเหมือนปัจจุบันนะ ปัจจุบันเนี้ย ถ้าคนรู้จักดิฉันมานานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสมมุติไหน เป็นคนที่ เกิดมาชาติหนึ่งนี่คุ้มมากเลยนะคะคุณขา มีผัวก็หลายคน อันนี้ไม่ปิดกั้นปิดบังเลยนะคะ ไม่ได้ให้ทุกคนไปมีผัวหลายคน แต่หมายถึงว่าเป็นคนที่โลดโผนนะคะ อันนี้บอกเป็นส่วนตัวก่อนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยนะคะ ข้อดีคือเป็นคนใจเด็ดเด็ดเดี่ยวนะคะ อันนี้คือนิสัยสันดานส่วนตัว เพราะว่าเหมือน เลือดของเรามาแบบนี้นะคะ จะไปฝืนวาสนา วาสนาคือกลิ่นที่เราเคยสร้างมาในอดีตกาล อดีตชาติ หลายภพหลายชาติ และเป็นสันดานข้ามภพข้ามชาตินั่นเองนะคะ เป็นนิสัยแบบนี้ เป็นนิสัยอัศวินนะคะ เป็นนิสัยอัศวิน เป็นนักรบ เป็นพวก เจ้าชู้ เป็น ชาติปัจจุบันอาจจะเป็นผู้หญิงนะคะ กายภายนอกแต่จิตใจดวงจิตดวงญาณยังเป็นดวงเดิมนะคะ เขาเรียกว่าตัว ใจเป็นชายกายเป็นหญิงอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วอะเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยไม่มีเพศนะคะ ไม่มีเพศ เพศหญิง เพศผู้ไม่มีนะคะ เพราะว่าหลายชาติเราอาจจะ อย่างดิฉันเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า เราเกิดเป็นผู้ชายมาหลายภพหลายชาติดวงจิตของเราเนี่ยมันเป็นนักรบอ่ะมันเป็นมาหลายอย่างมันสัตว์นี่ทุกชนิดแล้วนะคะก่อนที่จะเกิดมาเป็นคนเนี่ยเราเกิดมาเป็นเดรัจเป็นทุกอย่างแล้วเข้าใจไหมแล้วก่อนที่จะสอบขึ้นเป็นโพธิจิตโพธิสัตว์เนี่ย ต้องรู้สภาวะของดวงจิต ของสัตว์ทุกๆชนิดมาแล้วนะคะสัตว์นรกอบายภูมิ4อย่างเงี้ยเราพูดกันเรื่องจิตวิญญาณนะแล้วก็ในเนื้อหาของความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเอาแบบง่ายๆสบายๆอันนี้คือมาสรุปให้ทุกวิชาและนะแล้วก็ไม่ให้เรามาติดสภาวะใดสภาวะหนึ่งนะคะซึ่งถ้าเป็นนักบวชดิฉันก็พูดไม่ได้เต็มที่ถูกไหมคะถึงต้องออกมาเป็นแบบนี้คำว่าพระโพธิสัตว์จริงๆเนี่ยไม่มีรูปแบบนะคะ คือเนื้อหาของการเป็นโพธิจูนเชื่อมจิตพระโพธิเนี่ยพระโพธิสัตว์เนี่ยคือลงโปรดสัตว์นะคะดวงจิตที่ดำริมา ดำริคือตั้งจิตอธิษฐานลงมาทำภารกิจ นี่คือเป็นดวงจิตเก่านะคะลูกหลานเราบริวารทั้งหลายจะที่มาจูนกันทุกคนนะคะจะเป็นแบบนี้หมดแต่พอลงมาแล้วจะหลงนะคะหลงกับกายหยาบเนื้อกายหยาบ ที่ตามสมมุติที่ครอบครัวมอบให้นะคะใส่โปรแกรมให้แบบนั้นแบบนี้แต่พอถึงวาระ และเวลาจะได้มาเจอกัน อันนี้ก็ถือเป็นวาระอันสมควรแล้วนะคะถึงดิฉันถึงกล้าออกมาทำแนวนี้นะคะ แนวที่เมื่อก่อนเก็บงำความลับนี้มาเนิ่นนานจริงๆแล้วจูนจิตจักรวาลมานานแล้วค่ะแต่ยังอยู่ในช่วงกลั่นกรองนะคะหรือถึงได้เรียกว่า เป็นช่วงกลั่นกรองเนี่ยคือยังไม่หมดจดนะคะยังมีตัวตัณหายังมีตัวราคะยังมีตัวอะไรแบบเยอะแล้วก็ ยังไม่ได้ถ่องแท้นะคะนี่พอเราไม่ถ่องแท้เนี่ยเราก็แน่นอนค่ะเราออกมาทำหน้าที่เนี่ยมันจะเป็นกรรมหนักเหมือนที่ เจอในโลกโซเชียลเยอะแยะเนี่ยส่วนตัวไม่ได้ประมาทพลาดพลั้งครูบาอาจารย์ท่านใดนะคะแต่เป็นคนที่ ขอบคุณตัวเองที่ไปจบไปเล่าไปเรียนไปบวช ลงไปจริงๆนะคะไปคือเป็นคนที่ค่อนข้างตั้งแต่เกิดแล้วนะคะเป็นคนค่อนข้างสุดโต่งที่พอเราจะรู้อะไรเนี่ยเหมือนเรื่องจิตวิญญาณก็แล้วแต่จะอะไรเนี่ยเราต้องโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่งถูกไหมคะคือ ตอนอายุ20นะคะ ก็ตั้งเป้าหมายว่า30ฉันจะมีทุกอย่างแต่มาก่อนกำหนด26 27ก็มีครบหมดทุกอย่างแล้วอย่างเงี้ยนี่ยังไงต่อ นะคะนี่ใครมาฟังเนี่ยก็จะเข้าใจนะคะว่าถ้าคน เข้าสู่ชีวิตช่วง40 50แล้วเนี่ยมันความคิดวุฒิภาวะมันจะเปลี่ยนนะคะแต่ว่าเรื่องอายุเนี่ยเป็นเรื่องสมมุตินะคะบางคนดวงจิตดวงวิญญาณเนี่ย เด็กสมัยเนี้ยน้องๆสมัยเนี้ย คือ เร็วกว่าสมัยก่อนนะคะบางคน25 26เนี่ยก็เริ่มที่จะ ที่จะเข้าถึงธรรมกันได้ง่ายแล้วนะคะด้วยยุคสมัยเพราะว่าถ้าเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์หลายๆชีวิตมาเจออะไรมาเยอะๆเนี่ยค่อนข้างที่ ไม่เปิดปะไปเลย <laughs> ก็คือเข้าธรรมะเข้าธรรมชาติไปเลยนะคะแต่มันจะต้องอยู่ในช่วงกลั่นกรองอะค่ะส่วนตัวดิฉันนะคะตอนอายุ 28-29 เนี่ยคือหนักละคือใช้ชีวิตมาแบบจิตมันเลอะเทอะมากอะค่ะมันใช้มาอย่างหนักหน่วงคุณเข้าใจไหมคะใช้ชีวิตมาแบบmindset ด้วยนะคะเกิดมากับครอบครัวที่เหนื่อย มีความคิดเหนื่อยยากต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนต้องสู้ต้องอะไรพวกนี้คือไม่ผิดไม่ถูกนะคะแต่เรามาอยู่ในยุค เข้าสู่ธรรมศิวิไลแล้วนะคะเราต้องล้างกระดานเลยเรียกว่า ต้องล้างมายาพวกนี้ไปให้หมดเลย คุณต้องเป็นคนยุคใหม่นี่คือที่ออกมาทำแล้วก็มาแบ่งปันเนี่ยคืออยากให้คนยุคใหม่อะครับเราต้องเป็นมนุษย์ยุคใหม่นะคะเป็น เขาเรียกอะไรอย่าง เป็นมนุษยสมบัตินะมีคุณสมบัติความเป็นมนุษย์ที่เต็มตัวนะคะร่างกายนี่เป็นสัตว์นะคะ เป็นสัตว์โลกตัวหนึ่งนะคะอันนี้ถ้าเราเข้าใจเราจะไม่ปฏิเสธเราก็ยังต้องกินขี้ปี้นอนถ้าเราอยู่ในสภาวะที่ ออกมาใช้สมมุติถูกไหมคะ เราหนีไม่ได้นะคะเราก็ต้องอยู่กับการใช้สมมุติให้เป็นแล้วเราจะไม่ต้องปฏิเสธโลกไม่ปฏิเสธธรรม คือไม่ใช่ทางโลกทางธรรมแต่คือหนึ่งเดียวกันเลยนะคะอันนี้คือคำหลวงพ่อโพธิสุริยเขมโตเลยนะคะที่ถ้าจุดจุดหนึ่งที่คุณเป็นหนึ่งแล้วอ่ะมันจะไม่ปฏิเสธโลกมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ คือแต่ขั้นต้นอ่ะเราต้องเรียนอะไรที่เราเรียนกันมาเนี่ยไม่มันดีหมดล่ะค่ะ แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งจุดที่คุณจะสิ้นสุดการเรียนรู้ตรงนี้มหาวิทยาลัยก็ยังต้องรับปริญญาใช่ไหมคะต้องจบสิ้นการเรียนวิชาธรรมะการเรียนวิชาจิตวิญญาณก็เช่นกันนะคะแต่จบนั้นก็ไม่ได้ไปไหนจบในที่นี้หมายถึงว่าเข้าสู่สภาวะ กลับสู่จิตดั้งเดิมแท้หรือว่าจิตตอนที่เรามาเกิดนั่นเอง เป็นจิตเก่าดั้งเดิมก่อนลงมาเกิดก่อนลงมาสวมร่างกายนี้เพื่ออะไรรู้ไหมคะเพื่อ กลับมาใช้สมมุติใหม่ เหมือนการตายจากตัวเก่านั่นเองนะคะ อย่างพลังงานเราเปลี่ยนเนี่ย จิตวิญญาณเราเนี่ยรู้ไหมว่าร่างสังขารเราเกิดทุกวันตายทุกวันนะคะตอนตื่นมาเนี่ยก็เหมือนว่าเราเกิดใหม่ เราหลับไปเราก็เหมือนตายไปแล้ว เราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะแต่หลายคน เราอาจจะไม่เข้าใจว่าเราเกิดตายกันทุกวันอยู่แล้วนะคะถ้าเราตั้งรหัสแบบนี้เราจะใช้ชีวิตแบบ ไม่เอาอะไรอะค่ะไม่เอาอะไรหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่มีอะไรนะคะ คือกำลังจะบอกว่าที่มาแบ่งปันเนี่ยให้คุณเข้าใจถึงว่าสมมุติ เป็นอะไรดีอะสมมติเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ได้เพราะดวงจิตเราลงมาเห็นผีพุ่งใต้ไหม ลงมาปุ๊บเนี่ย เราก็มาเข้าท้องคนนะอย่าไปเข้าท้องหมานะ <laughs> เข้าใจไหมคะ อันนี้คือสมมุติให้เห็นนะคะ นี่พอเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย เราต้องทำหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ค่ะ มนุษย์เนี่ยมันเหนือจากสัตว์อื่น นะ มันเหนือจากสัตว์อื่น คือเราสามารถบวชเรียนแล้วพัฒนาจิตวิญญาณให้ เติบโตได้นะคะ ซึ่งต่างจากสัตว์ตัวอื่น เขาถึงยกย่องให้มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่ประเสริฐที่สุด นะคะ ในแม้กระทั่งชั้นไหนก็แล้วแต่ อย่างเทวดาหรือภูมิไหนก็ยังสู้มนุษย์ไม่ได้ เพราะมนุษย์มีกายหยาบ มีกายหยาบเพื่อเรียนรู้พัฒนาจิตวิญญาณให้ เติบโต นะคะ แต่ถ้าภูมิอื่นเนี่ยก็ยังต้องพึ่งภูมิมนุษย์เข้าใจไหมคะ นี่คุณจะเข้าใจวันหนึ่งที่คุณเข้าใจเนี่ย มันต้องมาถึงจุดที่คุณ เป็นหนึ่งแล้วอะนะคุณก็เกลามาเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ฝากคุณจะมาเจอ ดิฉันเนี่ย ก็เชื่อเหลือเกินว่ามันถึงวาระของคุณที่คุณจะเปลี่ยนปรับนะคะ ปรับพลังงานขึ้นมาอีกนะคะ คือมันจะต้องทิ้งแม้กระทั่งตัวดีตัวไม่ดีอะค่ะ คุณเรียนปฏิบัติธรรมมาเยอะเนี่ยมันจะมีตัวตนอยู่ตัวหนึ่งคือตัวติดดีนะคะ ตัวผู้ดีตัวสำรวมดิฉันเป็นมาหมดนะคะ ตอนเข้าไปบวชเนี่ยโอ้โหสำรวมจ๋าเป็นภูมิเทวดาที่ติดดีอะค่ะติดโลกียสุขสรรเสริญเยินยอตัวแม่เลยนะ ที่แล้วเวลามาโปรดสัตว์ก็ต้องมาโปรดพวกเดียวกันนี่แหละค่ะ ให้ออกจากสภาวะตรงนี้ มันเป็นสภาวะทุกข์นะคุณ ดูภายนอกดูไม่ออก ดูเหมือนผู้ดีมากนะคะ นี่ทำไมถึงทำให้เห็นว่าแม้กระทั่งไปครอบ ใช้โค้ดนะคะครูอะไรพวกนี้ คือดิฉัน ยุคนี้มันต้องหมดยุคที่เราจะมาสอนแบบครูแบบโบราณแล้วนะคะบูแบบว่าออกคำสั่งสอนให้ทำตามเนี่ยไม่ใช่ มันเป็นยุคของการ ทำให้ดู ที่ผ่านมาทั้งหมดน่ะ ทั้งปีอ่ะที่ดิฉันออกมาสอนน่ะ รู้เลยคือรู้กระบวนการขององค์คุณว่าให้แสดง เพราะเราจะไม่ออกมาสอนคนแบบให้ทำตาม แต่เราจะปฏิบัติ ให้เห็น และเข้ายังไงออกยังไง1 ปีที่ผ่านมาถ้าคนที่ติดตามมานานจะรู้ว่า ดิฉันได้ครอบเข้าสู่สมมุติหลายๆสมมุติมากๆเลยนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นตัวเก่าดั้งเดิม เป็น คือด้วย ถามว่าลึกๆรู้ไหมรู้นะคะ แต่เป็นการที่เราเรียนวิชาโปรดสัตว์มาด้วยไง เราก็จะเข้าใจว่าเราหนีกรรมเราไม่ได้ เราเคยทำให้ผู้คนหลงไหลลุ่มหลงมัวเมานะคะ เข้าไปสู่อบายภูมิมากนะคะ ทำให้ชีวิตเขาตกล่วงลงสู่อบายภูมิเยอะนะคะ ถึงเวลาที่เราจะมาใช้กรรมเนี่ย เราต้องไปลงไปอบายภูมิเพื่อไปดึงดวงจิตมาบวช ยกตัวอย่างให้เห็นคือชาติก่อนอาจจะพาเขาตกนรกภาพนี้ก็ต้องพาเขาขึ้นออกจากนรก นี่คือวิธีแก้กรรมที่ดีที่สุดแต่ไม่ได้ให้คุณหมกมุ่นเรื่องกรรมเก่ากรรมใหม่ไม่ใช่แต่กำลังจะบอกว่า คุณหนีไม่พ้นหรอก สิ่งที่คุณกระทำมาในอดีต แล้วก็ไม่ต้องเศร้าซึม มันมีวิธีแก้ค่ะวิธีแก้คือ ยอมค่ะยอมอโหสิกรรมแล้วก็ หยุดกรรมใหม่ชำระกรรมเก่าโดยการ ยอมชดใช้ นะคะแล้วก็ชดใช้แบบไม่ต้องอะไรเข้าใจมันนะคะแบบนี้จะหมดเร็วมากนะคะดิฉันก็ใช้ไม่ถึงปีอะค่ะหลงจริงๆก็3เดือนนะคะ แต่ก็ใช้ มันจะเร็วมากเลยคุณอาจจะใช้กรรม3ปีเนี่ยอาจจะเหลือ3เดือนอย่างเงี้ยแล้วก็ขอขมากรรมไปนะคะอย่างที่แชร์ไว้นะคะบทของ เอาเป็นว่ารูทีนของดิฉันก็แล้วกันนะในชีวิตประจำวันของฉันเนี่ยคือตื่นมาปุ๊บ ขอขมากรรมกับคุณธนนท์นะคะที่โพสต์ไว้หน้าเฟซทุกๆวันนะคะ ซึ่งจะอัปเดตเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะช่วงนี้จะเป็นกรรมของกามราคะของภูมิเทวดาที่ไม่ยอมโปรดสัตว์นะคะที่ยังติดสุขอยู่เขาเรียกว่าปฏิเสธนะคะปฏิเสธดิฉันเป็นมาก่อนค่ะแบบนี้เลยภูมิเทวดาจะติดสุขมากสิ่งที่เทวดากลัวที่สุดคือกลัวทุกข์กลัวที่ตัวเองไม่มีจะกินนะคะเพราะว่ากลัวมากนะคะเพราะว่าเทวดานี่ติดสวรรค์นะคะจะกลัว ความไม่มีอะค่ะความจนน่ะ นะคะแต่สุดท้ายแล้วอะคุณหนีไม่พ้นยิ่งคุณวิ่งหนีเท่าไหร่คุณก็จะอบายภูมิก็จะรอคุณ นั่นแหละค่ะ ดังนั้นไม่ มันถึงเวลาจบก็คือคุณต้องอยู่กับทุกๆสภาวะไม่ว่าจะดีไม่ว่าไม่ดีคุณต้องอยู่แบบ ไม่รู้สึกจนอ่ะ เนี่ยนี่พอมันติดสวรรค์มานานเนี่ยมันต้องค่อยๆล้างมันต้องขอขมากรรมนะคะล้างจริตกามราคะนะคะ แล้วจะเริ่มคลี่คลายนะคะเรียกว่าคลี่คลายออกนะคะ ดิฉันเข้าใจหมดอะค่ะฉันผ่านมาหมดนะคะเป็นคนที่ติดสวยติดสุขติดของหอมของหรูของวันหนึ่งโดนตัดออกหมดเลย ต้องไปอยู่ในวัดต้องไปอยู่ในป่าคุณคิดดูว่าเปื่อยเน่าแค่ไหนอาหารเสริมไม่มีเงินไม่มีอะไรเลย วันที่โดนดัดสันดานเนื้อตัวป่วยเปื่อยไปหมดเลย ทุกวันนี้ขอบคุณแล้วก็ตรงนี้แหละที่ทำให้ดิฉันอยู่ได้ทุกสภาวะนะคะมีไม่มีกูก็เฉยกูอยู่ได้กูอยู่รอดได้ แล้วบารมีเก่าวาสนาเก่าทรัพย์สมบัติเก่าของเรามันจะเปิดออกเองแล้วทุกวันนี้ฉันก็ไม่รู้สึกอะไรจะมีหรือไม่มีมันก็สภาวะเดียวกัน เพราะเราได้เข้าถึงคำว่าไร้แล้วไงคะเราสุขจากการไร้นะคะไม่ได้สุขจากการมีอะไรนะคะแต่พอเรามีแล้วก็เล่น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 ไปแต่เรารู้ว่าของเล่นทุกชิ้นเนี่ยเราได้มาแล้วเราก็ต้องสละออกไป นี่คือสภาวะของจริงนะคะคือการหลุดพ้นหลุดพ้นหมายถึงว่าหลุดพ้นจาก ความ สิ่งสมมุติภายนอก แต่กลับมาใช้สมมุติแบบเข้าใจมัน เข้าใจคืออะไร มันจะมา มันจะไป จะมีผัวไม่มีผัว ลูกเต้าเหล่าหลาน พ่อแม่พี่น้องจะตายจะอะไร คือมันจะไม่มีความรู้สึกสูญเสียอะไรเลย ได้รับเราก็รู้แล้วไงว่ารับก็ไม่จริง หายไปก็ไม่จริง ทุกอย่างเนี่ยมันเข้ามาแล้วมันก็ผ่าน มันมาแล้วมันก็ไป เราก็ยินดีซาบซึ้ง แต่เวลาไปเราก็ไม่ได้โศกเศร้า เพราะเราเข้าใจแล้วว่า อ๋อ ก็ขอบคุณนะที่มาให้ฉันเล่นนะคะ ให้ฉันผ่านมือนะคะ แค่นี้ค่ะ แบบเนี้ยคุณต้องมากลั่นกรองสภาวะนี้เพื่อขึ้นสู่ไปอีกขั้นหนึ่งความเป็นอิสรภาพที่แท้จริงนะคะ ก็ฝากไว้นี่เป็นของขวัญซีรีส์ Day 4 นะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์เรื่องส่วนตัวด้วยนะคะ ความเป็นอิสรภาพที่แท้จริงนะคะ แล้วก็ออกจากสุขนะคะ จากการติดสุขก็รูทีนที่บอกไปก็คือตื่นเช้ามานะคะ ก็ขอขมากรรมค่ะ แล้วคุณจะล้างจริตราคะตัวติดดีของคุณ การติดของหอมอะไรเนี้ย มันจะเจือจางนะคะ ตัวตัณหาของเราจะจืดลง พอจืดลงเราก็ไม่ค่อยอยากไปได้อะไร เพราะเราไม่อยากได้อะไรอ่ะ มันความทุกข์ของเราก็จะลดลงด้วย ถูกไหมคะ เราจะไม่โหยหาโหยหา เราต้องลดลงก่อนนะคะ ขอขมากรรม แล้วก็ถ้าฟังหลวงพ่อได้คงฟังนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนใหม่เลยเนี่ย คลื่น พลังงานน้ำเก่าของเราเนี่ย ถ้าคนที่ฟังหลวงพ่อได้ก็ฟังนะคะ แล้วก็ควบคู่กับคุณธนนท์ไปนะคะ ส่วน พอสัก เช้านะคะ ก็ฟังมาสเตอร์ปริน ตอนนี้ดิฉันจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วคลื่นพลังงานใหม่ของเราไล่น้ำเสียออกไปนะคะ ตั้งโปรแกรมจิตใหม่นะคะ แล้วก็ปีนี้มันเข้มข้นมากนะคะ เพราะทำยุคศิวิไลกำลังกำเนิดเกิดขึ้น กำลัง ผู้คนดวงจิตภาคทิพย์เนี่ยสว่างกันเยอะแล้วนะคะ แต่ภาคหยาบยังดื้ออยู่นะคะ ยังดื้ออยู่ ถึงต้อง ออกมาเป็นภาษามนุษย์ครู ส่วนตัวดิฉันเนี่ยก็เรียนกับมาสเตอร์ปรินนะคะ เพราะมาสเตอร์ปรินเขาเป็นมาสเตอร์ คือท่านทำมา 5-6 ปีแล้ว แล้วก็มีคำศัพท์ดีๆนะคะ แต่ความเป็นจริงอะ ภาษาจิตวิญญาณของเราจริงๆเนี่ยคือไม่ได้ใช้คำพูดนะคะ แต่ส่วนคุณธนนท์ท่านทำมา 11 ปีปีนี้แล้วนะคะ ก็สมัยก่อนท่านทำ 5-6 ก็เหมือนมาสเตอร์ปรินนี่แหละค่ะ ท่านก็ใช้ปัญญาล้าง แต่ถ้าระดับสูงเลยเนี่ย ด้านจิตวิญญาณเนี่ยเราไม่ได้ใช้ภาษาคำพูดแล้ว มันจะกลายเป็น light แล้ว มันจะเป็น auto ไปแล้วอะค่ะ มันจะใช้แค่อานุภาพนะคะ ก็เหมือนดิฉันออกมาพูดเนี่ยจริงๆแล้วอะ เอาคำพูดเป็นสื่อนะคะ แต่จริงๆแล้วเนื้อหาจริงๆอะไม่ได้ใช้คำพูดนะคะ แต่เป็นการเชื่อมให้เราอะมาเชื่อมกันได้นะคะ แล้วก็ระบุไว้ว่าต้องเป็นคนที่มีกรรมสัมพันธ์เท่านั้นที่ไม่มีเวรมีกรรม เรื่องไม่ดีต่อกันนะคะ เพราะเดี๋ยวจะเป็นภัยต่อกัน แล้วก็จะมาสร้างเวรสร้างกรรมต่อกัน ไม่ได้เน้นจำนวนนะคะ แต่เน้นที่ ดวงจิตที่ติดตามมานะ หาอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ย จะได้มาเจอกันนะคะ ก็ขอให้ ทุกชีวิตจิตวิญญาณที่ตามหาอยู่นะคะ ก็ขอให้มาเจอกันจะได้เชื่อมบารมีแล้วก็จะได้ทำภารกิจร่วมกันนะคะ ถึงวาระและเวลาที่เราจะต้องมาเจอกันนะคะ มันถึงเวลาวาระนั่นเองก็ไม่ต้องปิดบังซ่อนเนื้อซ่อนตัวอยู่ในที่มืดอีกต่อไปอย่างเงี้ยค่ะเพราะภาคส่วนเนี่ยภาคส่วนโปรดสัตว์เนี่ยนะคะ ต้องอยู่ซ่อนตัวอยู่ถ้ายังไม่ใช่ยุคสมัยธรรมศิวิไลจะต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆอยู่แบบเหมือนนักสืบอะค่ะ ดิฉันก็ซ่อนตัวมานานค่ะ อันนี้ก็บอกตรงๆ ไม่เคยกล้าออกมาเปิดเผยนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยองค์คุณให้เปิดได้แล้วนะคะ ก็ได้ถึงวาระออกมาแล้วนะคะ จากเมื่อก่อนเนี่ยก็ต้องเก็บงำซ่อนเร้น แล้วก็ต้อง อยู่แบบเหมือนนักสืบ อยู่แบบซ่อนตัวอยู่ในที่มืด อยู่ประมาณนี้ค่ะ เพื่อทำภารกิจหลัก แล้วก็จะอันตรายด้วยนะคะ ก็ เราก็จะไม่ค่อยออกมาเปิดเผยกันนะคะ แต่ปัจจุบันเนี้ยก็ถึงวาระจริงๆนะคะ ก็โล่งด้วยสะโปร่งว่างสบาย แล้วก็ ธรรมศิวิไลกำลังกำเนิดเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็จะเป็นช่วงจังหวะที่ ถึงเวลาที่ลูกหลานเราบริวารหรือคนที่มีภารกิจเดียวกันเนี่ยได้ออกมาเปิดตัวนะคะ ได้ออกมาสว่างไสวเต็มที่เต็มกำลังนะคะ แล้วดิฉันก็พร้อมนะคะที่จะส่งต่อแล้วก็ภารกิจนี้นะคะ ให้เราทำงานที่แท้จริงนะคะ ส่วนงานภายนอกเนี่ย ก็ทำไปแสดงไปมีอะไรทำก็ทำไปนะคะ ไม่ต้องแยกออกจากกันนะคะ ไม่ใช่ทางโลกไม่ใช่ทางธรรมนะคะ อย่าไปแยกนะคะ เพราะทุกอย่างคือเนื้อเดียวกัน ทุกอย่างคือสิ่งเดียวกันนะคะ ไม่ต้องแยกโลกไม่ต้องแยกธรรมแล้วนะคะ ดำเนินชีวิตไปแบบนี้ แล้วคุณจะอยู่ท่ามกลางได้หมด คุณจะไม่ต่อต้านสภาวะนะคะ ก็ขอขมากรรมที่เน้นๆ ฟังธรรมหลวงพ่อ ฟังมาสเตอร์ปิน 3 อย่างนี้ นี่เป็นครูบาอาจารย์และเป็นพี่เลี้ยง ดิฉันเลยนะคะ ส่วนท่านอื่นทางโลกก็เราอยากเรียนอะไร เรียนเรื่องออนไลน์เราก็ไปโรงเรียนซะ และทางที่ดีก็ซื้อค่าครูซะ อย่าเป็นหนี้องค์คุณเขานะคะมันไม่ดี อย่าไปคิดเอาอะไร เวลาเราไปเรียนกับครูคนไหนเนี่ย ดิฉันเนี่ยจะซื้อของ จะตอบแทนหมดนะคะ ถ้าเขาขายของเราก็ซื้อของนะคะ คือจะไม่เป็นหนี้องค์คุณของท่านใดเลยนะคะ ถ้าช่วงเวลาไหนที่เราอยากจะเรียนวิชาอะไรเราก็ไปเรียน แล้วไปลงคอร์สเรียนซื้อเรียนเลยค่ะ จะได้ไม่เป็นหนี้องค์คุณ ของครูท่านนั้นนะคะ ก็เป็นการเกื้อกูลกันนะคะ ทุกคนก็มีภาระและ กิจมาไม่แตกต่างกันไป แต่อย่าไปเป็นหนี้เขา ถ้าเราเป็นหนี้เขาเนี่ย เราจะติดบ่วง เพราะความเห็นแก่ตัวเขาเรียกเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายอะค่ะ ดังนั้นคุณต้องให้เกียรติองค์คุณของภายในของคุณเยอะๆ อย่าคิดว่าเงินแค่นี้มันแพงนะคะ ตัวเราแพงที่สุดแล้วในจักรวาลนี้นะคะ ไปซื้อคอร์สไปเรียนไป ถ้ายังไม่มีเงินเรียนฟรีไปก่อนใน YouTube ดิฉันก็ทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็เวลาทำอะไรสิ่งดีๆเราก็แผ่ให้นะคะ แผ่องค์คุณองค์ธรรมเป็นการตอบแทนเหมือนดิฉันที่ออกมาเนี้ย ดิฉันเพิ่งมาอยู่ออสเตรเลียนะคะ งานการอะไรก็ยังไม่มีเป็นกิจลักษณะนะคะ ภาษาก็ยังไม่ได้นะคะ ก็ต้องเรียนต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลย แต่ที่ต้องออกมาทำเนี่ยเพราะอะไร เพราะออกมาให้คุณสร้างคุณค่าเพื่อแทนคุณนะคะ แทนคุณทุกอย่างอะค่ะ แทนคุณให้กับ องค์คุณประเทศออสเตรเลียนะ ให้ก่อนนะคะ ให้ในสิ่งดีๆไม่แล้วก็ตัดเรื่องเงินไปเลยนะคะ การช่วยเหลือคนในโลกนี้มีอยู่เป็นร้อยสิ่งร้อยอย่างนะคะร้อยล้านวิธีนะคะ ที่เราจะช่วย เราเลือกเอาวิธีของเราค่ะ เลี้ยงลูกเก่งทำอะไรดีๆออกมาแบ่งปันให้คนอื่นเขามีส่วน ร่วมกับเราด้วยนะคะ ไม่ต้องไปสนใจใครดูไม่ดูนะคะ ดิฉันออกมาทำฉันไม่ได้สนใจค่ะ แต่เรารู้ว่าเราต้องทำเพราะอะไรอ่ะ เพราะน้ำทุกหยดเราตื่นมาเนี่ย คุณค่าในโลกธาตุเนี้ยให้เราเยอะมากเลย ดิฉันมาเหยียบที่นี่ฉันมีแต่ความโชคดีนั้นสิ่งที่ดิฉันจะทำเนี่ยคือให้องค์คุณผู้เป็นใหญ่กับประเทศออสเตรเลียให้ตลอดนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าท่านเอ็นดู ฉันมาอยู่นี่ฉันมีเงินเก็บฉันคือมีแต่สิ่งดีงามนะคะ แปลว่าเราให้จิตของเรามาเป็นผู้ให้ตอนมาออสเตรเลียก็ตั้งใจว่ามาแค่2อาทิตย์ ปัจจุบันนี้อยู่จะปีแล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราเนี่ยเขาเลือกสถานที่ที่เหมาะสมกับภายในของเรา จักรวาลของเราภายในของเราเป็นอย่างไร ชีวิตความเป็นอยู่ภายนอก ก็จะสอดคล้องเป็นแบบนั้นนะคะ นี่ทำให้ดิฉันลึกซึ้งและเข้าใจมากยิ่งขึ้น เราดีอ่ะ เราจะหลีกหนีสิ่งดีเป็นไปไม่ได้ เพราะโลกภายในคือสิ่งสะท้อนโลกภายนอกล้วนๆค่ะ และดิฉันก็เจอแต่เพื่อนดีๆ สังคมดีๆกัลยาณมิตรคือเจอแต่คนที่ชอบมาช่วยเหลือเราแล้วก็ไม่ต้องการอะไรแบบเนี้ยนี่คือคุณค่าที่เราส่งให้ด้วยพลังแห่งรักและจริงใจจริงๆ นี่คือ เราทำ เช่นใดเราก็จะได้เช่นนั้นเนี่ยคือกฎแห่งกรรมที่แท้จริงนะคะกฎแห่งกรรมไม่ใช่มีใครมานั่งบัญชาการบนหัวเราไม่ใช่แต่เป็นสิ่งที่เราคิด พูดและกระทำในทุกๆวันทุกวันทุกวันนั่นเองค่ะ นะคะ ไม่มีใครมาตัดสินเราเราทั้งนั้นแหละค่ะเป็นพระผู้สร้างเราทั้งนั้นแหละค่ะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราทั้งนั้นแหละค่ะคือบัญชาการชีวิตของเรานะคะวันนี้นะคะก็ขอบพระคุณทุกรูปทุกนามทุกชั้นทุกภูมินะคะด้วยพลังแห่งรักและจริงใจจริงๆบุญใดที่สร้างมาทำมาทุกภพทุกชาติทุกยุคสมัยใครเข้ามาฟังเข้ามาดูก็ขอให้มีส่วนได้รับในบุญทุกบุญกุศลที่ฉันทำมาสร้างมาทุกภพทุกชาติเลยนะคะวันนี้ไปก่อนด้วยพลังแห่งรักและจริงใจจริงๆนะคะสวัสดีค่ะ